สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็อยากมาหลายแล้วครับ อยากมาเบิ่งบรรยากาศที่สุดที่สุดแล้วครับ ก็คือ ถนนลอยฟ้านะครับ ถนนลอยฟ้า จากแยกร่มสักมานะครับ สิไปทางอำเภอภูหลวงนะครับ Winya ก็ได้มาติดตามคลิปเขาเจ้ามาตลอดนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศครับ รู้สึกว่าคันเฮามาแนมด้วยตัวตาเปล่านี่ เฮาสิเห็นอีหยังที่แบบสุดยอดนะครับ ที่เป็นตา ผมรู้สึกว่ามันเสียวแวบๆนะครับเนาะ มีป่าไม้อยู่ข้างล่างลึกๆมากนะครับ แนมไปลึกมากเลยนะครับเนาะ สมแล้วล่ะที่เขาเจ้าเอิ้นถนนลอยฟ้า เพราะว่าฝั่งนี้ก็เป็นภูเขานะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นภูเขานะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ของทางร้านเขาเจ้านะครับ ก็เคยติดตามยูทูบเขาเจ้าหลายช่องที่มาเช็คอินร้านกาแฟตรงนี้นะครับเนาะ กับบรรยากาศที่เที่ยวนะครับ ร้านกาแฟร้านนี้ก็โอเคนะ เพราะว่าเพิ่นเคยออกยูทูบหลายช่องนะครับเนาะ ลองไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ เก็บภาพงามๆนะครับเนาะ ครับ ร้านกาแฟ
เมื่อคืนนี่ผมนอนอยู่
ร้านกาแฟเนาะ
ครับ
พี่สมครับผม อินซอม โอเคครับ อินซอมนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศนะ บรรยากาศครับเนาะ กะบรรยากาศสวยงามนะครับ บนนี้กะมีกาแฟเป็นบริการนะครับ บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มา Winya ก็เห็นรู้สึกว่าประทับใจนะครับ วิวข้างทางสวยงามละ ที่ตั้งร้านกาแฟเพิ่นก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับเนาะ ยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็ได้มาถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะ Winya เคยติดตามอยู่นะครับเนาะ ครับผมมา แต่พี่น้องมีโอกาสได้มาก็มาติดตามนะครับเนาะ เป็นบรรยากาศที่หาชมยากนะครับ แต่ก็สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆเลยนะครับ สวยมากๆนะครับนะ ได้มาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าก็สวยนะครับ วิวสวยมากแล้วก็คันพี่น้องสิมาถนนเส้นนี้นะครับ ให้เช็ครถดีๆนะครับ ยางรถให้พร้อม น้ำมันก็เติมมาให้พร้อมนะครับ เพราะ Winya รู้สึกว่ากลัวนะ มาเห็นเมนหนทางแล้วน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับเนาะ ตัวน่ากลัว แต่วิวสวยนะครับ วิวสวยงามมาก คือคุ้มค่าในการมานะครับ ที่มาชมนะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ถนนลอยฟ้าก็เอิ้นถนนลอยฟ้านะครับ ถนนลอยฟ้านะครับ มาจากทางหล่มเก่านะครับ มาจากทางหล่มเก่านะครับ ขึ้นมามุ่งหน้าไปอำเภอภูหลวงนะครับ อำเภอภูหลวงนะครับ อินซอมนี่แหละคือร้านกาแฟที่เพิ่นให้บริการนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ เพิ่นประดับสวยงามเลย ประดับวิวสวยงามนะครับเนาะ นี่นักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศนะครับ มาเช็คอิน หรือมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งนะที่ได้มานะครับ ก็มาลองถ่ายรูปเบิ่งเป็นที่ระลึกนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิย่างไปข้างๆ ถนนฝั่งนู้นแล้วถ่าย FC เบิ่งเนาะครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะ บรรยากาศเนาะครับเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ บ่ได้เป็นวันหยุดนะ ถ้าวันหยุดประชาชนอาจสิมาเที่ยวหลายนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ บรรยากาศ ก็คือว่าภูเขาลูกนี้สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก มีประชาชนนะครับ เฮ็ดไร่ เฮ็ดไร่ข้าวโพดนะครับ แต่ Winya เห็นตรงนี้แล้วงงนะครับ ที่เขาเจ้าปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกพี่น้อง ความชันเกือบ 90 องศานะครับ เนี่ย ความชันลงไปลึกๆ ครับ เขาเจ้าปลูกข้าวโพดได้นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับนะ น่าชื่นชมนะครับนะ ครับผมนะ มีรถประชาชนมาจอดติดตามนะครับนะ มาของครอบครัวนะครับเนาะ ครับผม เห็นไหมครับนะ บริการลานกางเต็นท์นะครับ เป็นมีพร้อม มีลานกางเต็นท์พร้อม สิมีห้องน้ำพร้อมบ่ได้บ่ครับพี่น้อง มีสอนสี่เนาะ โอ้ ทางกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์นะครับเนาะ บรรยากาศเห็นไหมครับ ร้านกาแฟครับ <coughs> ร้านกาแฟเห็นไหมครับนะ ก็คืออยากให้ FC เห็นว่าอินซอมเห็นบ่ครับ ร้านกาแฟเพิ่นเนาะ อยากให้ FC ฮู้ว่าถนนลอยฟ้าจั่งใดเนาะ Winya ก็เริ่มฮู้ว่าถนนลอยฟ้าเป็นจั่งใด คือฝั่งนั้นก็เป็นเขานะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นเขานะครับ สองฝั่งเป็นเขาทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นเขาทั้งสองฝั่งเลย แล้วทีนี้ก็ถนนเฮาอยู่ตรงกลางสันเขาพอดีนะครับ เห็นปะ อยู่ตรงสันเขาพอดีเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องอยู่ทางนั้นเป็นไดนะ เนี่ย เห็นไหมครับ ย่างข้ามถนนมาก็เป็นสันเขาลงไปนี่ เห็นปะ เห็นปะครับพี่น้อง ก็เป็นเขาสั้นๆ ลงไปนี่เด้ คือถนนนี่อยู่ตรงสันเขายาวเลยนะครับเนาะ แต่บรรยากาศนี่สุดยอดมาก เห็นไหมครับ ภูเขาเป็นลูกๆ นะครับ ที่ผมก็แปลกใจตรงที่ว่า ไอ้มี ประชาชนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไหมครับ ปลูกของอยู่นำภูเขาเห็นบ่ เขาเจ้าเฮ็ดกระต๊อบน้อยๆ ปลูก เห็นบ่ครับ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าปลูกอีหยังนะครับเนาะ บ่มีรายละเอียดเนาะ แต่ FC ผู้ใดฮู้จักนะครับ ว่าเพิ่นปลูกอีหยังแหน่ เห็นบ่ ต้นน้อยๆ อยู่เนาะ ที่แนมเห็นอยู่นั่นน่ะ คอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับเด้อนะครับ แต่ว่าผู้ใดมา คันมีโอกาสได้มาเที่ยวก็มาเบิ่งครับ บรรยากาศมาก แต่ว่า Winya ขอบอกว่ารถต้องพร้อมนะฮะ อย่างดี รถพร้อมนะฮะ เพราะตรงนั้นเขาเจ้าขึ้นยอดภูนะครับ ต้องขับรถขึ้นยอดภูนะ เพราะเขาเจ้าเฮ็ดถนนอยู่เทิงภูนะครับ เทิงยอดภูนะครับเนาะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งสิเป็นจั่งใดแน่พี่น้องเนาะ ครับผม ลมแฮงๆ นี่ครับ อยู่เทิงนี่นะครับ อยู่เทิงถนนตรงเนี้ย หรืออยู่ร้านกาแฟเขาเจ้านี่ รู้สึกว่าลมแฮงมากนะ ลมฟืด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 มากๆ เลยครับเนาะ ส่ำเฮาเทิงยอดภูเนาะ เปรียบเทียบว่าเฮาเทิงยอดภู ลมมันมาก็ปะทะเฮานะครับเนาะ เดี๋ยว Winya ซูมมาเบิ่งไกลๆ เห็นปะ ที่วิวนะครับ ซูมมาไกลๆ เห็นปะ เป็นบรรยากาศนะครับ ก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ พื้นที่ธรรมชาตินะครับเนาะ ครับ ป่าไม้ ดงบักใหญ่ เสียงนกนานาชนิดฮ้องนี่ Winya ได้ยินนะครับเนาะ มีรถมาจอด เห็นบ่ ภูเขาใหญ่ เอาดีที่ตามเบิ่งพี่น้องนะว่าจะเป็นจั่งใดแน่เนาะ เดี๋ยว Winya ขี่รถไปถ่ายไปเนาะ ให้ FC เบิ่งนำเนาะ ถนนลอยฟ้านะครับ เพิ่นเมืองเลยบ่นะครับนะ คอยติดตามเบิ่งนำนะครับ ติดตามเบิ่งนะครับ
นี่อนาคตจะ
ครับ ออกจากร้านกาแฟมานะครับเนาะ ก็มีร้านกาแฟ อนาคตอาจจะมีอาหารนะครับเนาะ ครับ อยู่ทางนี้หาอาหารบ่มีนะครับเด้อ <laughs> Winya บ่ทันเห็นร้านอาหารจักร้านเลยครับเนาะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ภูอยู่ข้างซ้าย ข้างขวามือนะครับ สมชื่ออยู่ ถนนลอยฟ้านะครับเนาะ เบิ่งวิวข้างล่างนะครับเนาะ เนี่ยเห็นบ่นะครับเนาะ แล้วก็ถนนก็แล่นอยู่เทิงสันภู เอาซื่อดอกเนาะ ครับ ถนนลอยฟ้าเมืองเลยนี่เนาะ ถนนลอยฟ้าเมืองเลย เพราะเขาเขตเมืองเลยแหละครับเนาะ เขาเขตเมืองเลยแล้วนะครับเนาะ เขาเขตเมืองเลยแล้วนี่ เมื่อกี้นี่เนาะ เห็นป้ายอยู่นะครับ นี่ครับ เขาเจ้าก็ก่อสร้างไว้ว่าเขาต้องก่อสร้างเห็นบ่ ที่แหล่งที่ท่องเที่ยว นะครับเนาะ ในที่ท่องเที่ยวสินะครับเนาะ นี่ครับถนนลอยฟ้านะครับเด้อ ขอบอก FC นิดนึงถ้า FC มา ก็ให้เตรียมพร้อมนะครับเรื่องรถนะยางก็ต้องให้ ดีๆจักหน่อยด้วยครับเด้อยางต้องให้ดีจักหน่อยแน่แล้วก็น้ำมันต้องเติมมาพร้อมนะครับเนาะ เพราะว่าค่อนข้าง เป็นภูเขาเจ้าเป็นภูสูงชันเห็นไหมครับนี่จังสีลงเลยครับนี่ลงบักสั้นเด้ๆเห็นไหมเนี่ยครับ ลงมาหักศอกโค้งเลยเด้ครับเนาะ เห็นไหมครับเนาะ เนี่ยเห็นปะ ลงไปเลยเด้เห็นบ่เนี่ยครับ นะพี่น้องเห็นปะ เดี๋ยวเบิ่งวิวข้างหลังทางนะครับเนาะ ก็ สวยงามนะครับสวยงาม สวยงามสวยงาม มันก็สมชื่อนะครับสมชื่อว่า ถนนลอยฟ้าเพราะว่า แลนอยู่เทิงยอดภูนะครับเทิงยอดภูคักเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วก็ลงขึ้นมาแล้วก็ลงเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นลักษณะสินะครับเนาะ เนี่ยนะครับถนนก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ร้านกาแฟ อินช็อปอินซอมนะเมื่อว่าหันนะ Winya ไปเขาเจ้า มีแขกเนาะมี FC มีแขกนั่งคุยอยู่ แต่เขาเจ้าบ่มีแขก Winya อาจจะสัมภาษณ์เขาเจ้าอาจจะคุยนำเขาเจ้าจักหน่อยว่าเป็นจังไดแน่เนาะ แต่ว่าก็ นั่งกินกาแฟอยู่หันสักหน่อยนึงอะครับเนาะครับ กับเบิ่งสภาพถนนนะครับเด้อให้มากค่ะ ให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าถนน สั้นอีหลีเห็นไหมครับก็มีชาวบ้านนะครับมีบ้านประชาชน นะครับมีบ้านประชาชนอยู่นะครับเนาะ เห็นปะ ก็เห็นปะมาบักลงหม้อลงข่อยมาดังแห้งไหมครับลงข่อยมาแห้งกับ หักโค้งสิเลยนะครับเนาะ ก็ถือว่า อันตรายอยู่เลยครับเนาะเฮาใส่รถใส่ถนนก็ระมัดระวังนะครับเนาะ รถก็ใส่หลายนะครับ ก็มีหมู่บ้านอยู่ครับมีหมู่บ้านนะครับมีหมู่บ้านนะครับเนาะมีหมู่บ้านอยู่ นะครับ ก็เชื่อว่าพี่น้อง เพราะว่าพ่อนั่นก็มากกับเป็นโค้งเห็นไหมครับ พ่อลงมาพื้นราบแน่พอพื้นราบก็จะมีชาวบ้านนะครับมีบ้านของพี่น้อง ชาวไร่ชาวนานะครับเนาะ พ่อนั่นก็ขึ้นมาเป็นหม้ออะไรเห็นไหมครับขึ้นหม้อยาวยาวสิไหมครับเนาะ ครับเนาะขึ้นหม้อยาวเลยเห็นไหมครับขึ้นหม้ออะไรเห็นไหม รถเขาต้องพร้อมจังหน่อยนะครับเด้อผู้สิมานะครับเนาะ รถต้องให้พร้อมจังหน่อยเห็นไหมครับ ขึ้นหม้อนี่ขึ้นยาวๆเลยนะครับยาวอาดาดาเห็นบ่เนี่ย อันนี้ยาวมากเลยเห็นปะ ขึ้นเกียร์4บ่ได้ต้องขึ้นเกียร์3นะครับบางที่ย่าถึงขึ้นเกียร์2ครับบางที่เนาะ นะครับเนาะ รถ Winya เป็น common rail แล้วก็ เป็นเทอร์โบนำนะครับตัวนี้เห็นปะยาวเลยครับขึ้นหม้อได้นี่ ขึ้นหม้อยาวเลยครับพี่น้องนี่ขึ้นหม้อยาวเลยเห็นปะ อาลาดอาลาดนี่ครับเนี่ย นะครับขอให้พี่ FC ผู้มากอะ ใส่รถอย่างดีนะครับ เอารถให้มาตรฐานนิดนึงนะครับเนาะ มาแล้วก็เช็คยางเช็คน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ แต่อันนี้บ่ค่อยเห็นปั๊มน้ำมันนะครับเนาะ ก็โอเคเด้ ก็มีอย่างใดหม่องชมวิวบ่นี่ครับ ที่ชมวิวบ่นี่ โอ้ นี่ นี่หยังก็เอิ้นว่า เลยวังไทร อ๋อ ครับ ครับ เลยวังไทรน้อยเนาะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์นะครับเนาะ เป็นไฮไลท์เลยล่ะ ครับ เลยวังไทรเนาะ เลยจากร้านกาแฟร้านแรกมานะครับเนาะ ก็มาเจอเลยวังไทรนะครับ เลยวังไทรก่อนนะครับเนาะ วันนี้ก็สิเป็นหม่องชมวิวนะครับ เป็นที่ชมวิว เอกลักษณ์เขาเจ้าคืออึ่งเนาะ อึ่งเผาบ่ครับ <laughs> อึ่งเผานะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ เห็นปะ ตัวนี้เลยวังไทรก็เป็นหม่องจอดรถนะครับ เป็นศาลา มีศาลานะครับเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งครับ เป็นจังไดแน่ โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นที่ชมวิวนะครับ ยากคือบ่เป็นตากล้าไปนะครับ บ่แน่ใจนะครับเนาะ เบิ่งครับ เนาะ บรรยากาศนะครับเนาะ เนี่ย ภูเขาลักษณะเป็นสีนะครับ เห็นบ่ ภูเขาสูงลิบเลยพี่น้อง บ่เข้าใจว่าตรงนั้นเป็นน้ำตกหรือบ่ เดี๋ยวอนุญาตซูมเบิ่งนะครับเนาะ ปู๊น เห็นบ่ โอ้โห นี่บ่พี่น้อง ขาวๆ Winya มาเป็นน้ำตกซั่งใดบ่นะ บ่ฮู้ บ่ฮู้นะครับเนาะ ป๊าด เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เอากล้องส่องทางไกลมาจับเบิ่งนะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ขาวๆ เห็นไหม สิเป็นภู สิเป็นน้ำตกนะครับ ภูสูงๆ สูงมากเลยตรงนั้นนะครับนะ สูงมากๆ เลยเห็นปะ สมมติว่าย่าว่าจะเป็นน้ำตกนะครับเนาะ บรรยากาศเลยครับตรงนี้เนาะ เลิกเลยครับ เลิกสั้นเลยเนี่ยครับ สั้นเลยนะครับเนาะ ตรงนี้สั้นเลยครับเนาะ ครับ สวยงามนะครับเนาะ กับบรรยากาศด้วยครับ บรรยากาศเลยแหละนะครับเนาะ ครับ นี่บริเวณนี้เลยครับ เลยวังไทรนะครับเนาะ ก็สวยงามบรรยากาศนะครับเนาะ ก็สิเดินทางต่อนะพี่น้องเนาะ ออกจากเลยวังไทรนะครับ ก็สิเดินทางต่อไปทางพุ้นนะครับ อำเภอภูหลวงนะครับเนาะ คอยติดตามมึงสิเป็นจังใดแน่พี่น้อง ครับผม ผม Winya พาเที่ยวพามาชมถนนลอยฟ้า ถนนลอยฟ้านะครับเนาะ เลยนะครับเนาะ อยู่ในเขตอำเภอภูหลวงนะครับเนาะ ถามเขาเจ้าอยู่หัน Winya แวะกินร้านส้มตำนะครับ ตำปลา ตำปลา ตำทะเลนะครับ อยู่นำกัน Winya ก็กินอยู่หันละครับ กินอยู่หม่องเลยวังไทรนะครับเนาะ กินข้าวแล้ว ขับรถต่อครับ ไปทางอำเภอภูหลวงนะครับเนาะ โอ้ย ถนนเขาเจ้าครับ กะถนนกะบ่ค่อยดีปานใดเด้อครับ ยังชำรุดอยู่เด้อ มีหม่องชำรุดอยู่ หม่องดีก็ดีนะครับเนาะ พี่น้องจั่งใดกะมากะใช้รถด้วยความระมัดระวังนะครับเนาะ ครับผม ก็มีหม่องลุ่มๆ ก็มีนะครับ ก็หม่องคันลุ่มๆ มันสิเป็นชาวบ้านนะครับ มีหมู่บ้านนะครับ มีบ้านประชาชนนะครับเนาะ คันลุ่มๆ สังเกตได้นะครับเนาะ มีบ้านประชาชนอยู่นะครับเนาะ คันโน้นสูงๆ ก็มีบ้านคนคือเอากันคือกันนะครับเนาะ ครับ สังเกตหันลุ่มเนาะ ใหญ่ๆ ก็สิมีบ้านคนหลายนะครับเนาะ แต่วิวนี่สุดยอดเลยครับ ภูเขาตลอดทางเลยครับเนาะ ก็คือช่วงถนนลอยฟ้านี่มีอยู่ช่วงระหว่างเพชรบูรณ์กับเขตแดนนะครับ เขตแดนขึ้นมาจากเพชรบูรณ์นะ ขึ้นเขาลูกนั้นมาปุ๊บ เมืองเลยนะครับ เห็นเลยนะ รู้สึกว่าตรงนั้นเลยนะครับเนาะ ไล่มาเรื่อยๆ เลยนะครับ เพราะ Winya มาจากทางหล่มสักนะ หล่มเก่านะครับเนาะ มาทางหล่มเก่าเนาะ แล่นเส้นนั้นมานะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าหนทางเขาเจ้าหม่องหั้นก็สูง เขาสูงนะครับเนาะ ความสวยงามก็เหลือเกินนะครับ สวยงามเหลือกินเหลือใช้นะครับ คอยติดตามเบิ่งพี่น้องว่าความสวยงามยังคงมีไปฮอดไสนะครับเนาะ เบิ่งเลยไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง พี่น้องเนาะ เข้ามานี่เห็นหมู่บ้าน บ้านนี้เลยหมู่บ้าน หลังหมู่บ้านเป็นภูเขา ส่ำภูเขาอีหยังเนี่ย เห็นปะ ภูเขาญี่ปุ่นตัวน่ะ ฮอกไกโดอยู่น่ะ ภูเขาไฟตัวน่ะ ฟูจิติ ฟูจิ เมืองไทยที่นั่น เห็นเนาะ ป๊า เห็นบ่พี่น้อง งามขนาดเด้ มองด้วยสายตาเปล่านี่พลึงเลยครับ ลงมานี่บ่ค่อยมีเขาแล้วครับ บ่ค่อยมีเขาแล้วนะครับนะ หม่องถนนลอยฟ้าที่ว่าภูเขาหลายนะครับเนาะ เลยวังไทรตรงนั้นล่ะก็ลงมาหั้นแล้วก็บ่ค่อยมีภูเขาแล้วครับเนาะ ครับ Winya มักภูเขาข้างหน้าจึงพึ่งอยู่เนี่ย เอาจักหน่อย ครับ เส้นทางเส้นที่ Winya แล่นอยู่ตอนนี้ก็ 2016 นะครับเนาะ คันมาจากน้ำหนาว มาแยกหล่มเก่ากะมาเชื่อมกับถนน 2016 กะมาเป็น 2216 นะครับเนาะ ครับ โอ้ ทางเจ้ากะแคบอยู่เด้ครับ บางจุดเนาะครับเนาะ รถก็สวนทาง โค้งอันตราย เห็นบ่ เขาเจ้าเขียนไว้อยู่นะครับเนาะ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับเนาะ แต่วิวงามข้างหน้านี่งามครับเนาะ งามอีหลีเลยนะครับ เห็นบ่ครับ ภูงามงาม วิวงามๆ พร้อมนะครับเนาะ รถลงเขาด้วยครับ ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ ใช้ความเร็วระมัดระวังนะครับเนาะ ครับ เห็นบ่ ภูอยู่หน้าจึงพึ่งเห็นบ่ครับ มองตาเปล่าสิงามพี่น้อง เขียวชุ่มชุ่มชื่นเลยนะครับนะ ครับ โอ้ย หนทางเจ้าดีๆ นะครับนะ ถนนเส้นที่ Winya ใช้อยู่นี่ 2016 นะครับเนาะ 2016 นะครับเนาะ ครับ 2016 จากหล่มเก่าไปอำเภอภูหลวงนะครับเนาะ ถนนเส้นนี้ก็เรียกว่าถนนลอยฟ้านะครับเนาะ ถนนลอยฟ้านะครับเนาะ ถนนลอยฟ้า ถนนลอยฟ้านะครับ ทางกะโค้งคดเคี้ยวนะครับเนาะ แต่พี่น้องบ่ชินทางกะใช้ความเร็วระมัดระวังนะครับเนาะ พยายามบ่ต้องใช้ความเร็วหลายนะครับเนาะ สายตาเฮาชำเลืองเบิ่งภูเขางามๆ แล้วว่า โอ้ย เหลือเฟือเลยครับ ยอมรับว่าถนนเส้นนี้งามมาตลอดนะครับเนาะ ขับรถกะระมัดระวังตลอดเวลานะครับเนาะ ครับผม ครับ ลงมาจากเขาแล้วนะครับ ก็สิเป็นเริ่มทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้วครับ เขาทุ่งทั้งขวามือ Winya เห็นไหมครับ แล้วก็อยู่ซ้ายมือนะครับเนาะ อยู่ซ้ายมือ แล้วก็ตรงไปนี่ก็บ่ค่อยมีแล้วครับ บ่ค่อยมีเขาเนาะครับ บ่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ก็เข้าเขตอำเภอภูหลวงแล้วนะครับเนาะ เข้าเขตอำเภอภูหลวงแล้วนะครับเนาะ เนี่ยภูเขาเห็นไหมครับ ภูเขาอยู่ด้านซ้ายมือ Winya แล้วก็ภูเขาอยู่ด้านขวามือนะครับนะ ก็คือเขาลงจากเขามาแล้วครับ ถนนลอยฟ้านั่นลงมาแล้วนะครับเนาะ บาดนี้ก็เข้าอำเภอภูหลวงนะครับเนาะ ครับ เอาซั่นแหละครับพี่น้องนะ กับพาพี่น้องมาชมถนนลอยฟ้านะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ รู้สึกว่าประทับใจนะครับ ประทับใจ นะครับ ความสวยงามนะครับ แต่ว่าพี่น้องมาก็ต้องเอาเช็ครถให้ดีจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าถนนเขาเจ้าขึ้นภูขึ้นดอย ขึ้นภูขึ้นดอยนะครับเนาะ ครับผม ก็รู้สึกว่าเป็นห่วงกันนะครับ เอาซั่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคันมีเวลาเนาะ Winya อาจสิพาไปเที่ยวชมอำเภอภูหลวงนะครับนะ ตัวอำเภอเพิ่นเนาะ นี่เข้าเขตเพิ่นนั่นล่ะครับผม ก็บ่มีหยังหลาย กะคลิปนี้หันสวยงามกะกดไลค์กดแชร์ให้ Winya นะครับเนาะ คอยติดตามให้กำลังใจ Winya นะครับ ว่า Winya จะพาไปเที่ยวไสนะครับเนาะ เพราะ Winya ก็สิเฮ็ดคลิปออกไปสู่สายตา FC หลายๆ ท่านที่ได้เขาเจ้าว่ามันงาม มันสวย น่าเที่ยวน่าไป ก็ Winya สิไปนะครับ มีโอกาสนะครับเนาะ FC หลายๆ ท่านที่ขอมาให้ไปงานไปนี่ก็ใจเย็นๆ นะครับเด้อ เดี๋ยวให้ Winya แล้วไฮ่แล้วนาเนาะ ดำนาแล้วๆ ยังแล้วๆ ก็สิจัดให้ทุก FC นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน สวัสดีครับผม